หนึ่งสอง สามสอง
โอ้ย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการสอนประวัติศาสตร์ที่ทั้งสนุกและได้ความรู้ผ่านเกม สี่ต่อสี่ History Game โดยจะแบ่งนักเรียนออกเป็น สอง ทีม ทีมละ สี่ คน เพื่อแย่งชิงกันตอบคำถาม หากทีมไหนที่ได้ครบ หนึ่งร้อย คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
นะครับพร้อมแล้วมือขันหลังครับมือขันหลังพร้อมแล้วเริ่ม จะโยนหรือตอบเอง
ตอบไม่ได้ก็โยน
จะโยนหรือตอบเอง
ตอบไม่ได้ก็โยน ตอบไม่ได้ก็โยน
ถูกต้องครับ เปลี่ยนคนเปลี่ยนหรือยัง